สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้มาพบพ้อกับ บ่าวกะไส อีกคือเก่าครับผมมื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่ง การตั้งเวทีหมอลำครับ นี่คือเวทีหมอลำคอนเสิร์ตพี่น้อง เพราะ มื้ออื่นสิมีงานแข่งเรือครับ งานแข่งเรือประจำปี ของพี่น้องอำเภอกมลาไสยครับ เพราะมื้ออื่นสิมี คอนเสิร์ตครับคอนเสิร์ตมาแสดง มาเสพมางานให้พี่น้องได้เบิ่งครับในงานแข่งเรือครับ มื้อนี้เวทีหมอลำเพิ่นก็เลยได้มาตั้งลง ตั้งไว้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งไปนำกันครับวิธีการตั้งเวทีหมอลำพี่น้อง ตั้งแบบใดเฮ็ดจั่งใดมาเบิ่งไปนำกันครับ อยู่ตรงนี้ก็สิเป็น ลานคอนเสิร์ตเด้อพี่น้อง นี่เป็นลานคอนเสิร์ตครับ อันที่มองเห็นนี่ก็เป็นโดมเลยพี่น้อง โดมนี่ คือว่าถ้าฝนตก คนเบิ่งก็สิเข้าไปอยู่ในหั้นมันก็สิ บ่เปียกเนาะครับเนาะ ลานกว้างพี่น้องลานกว้าง ในที่ว่าการอำเภอครับ การตั้งเพิ่นก็ตั้งง่ายๆครับบ่ได้ยากครับ ตั้งเสาขึ้นแล้วก็สิ ตั้งเสาขึ้น สี่มุมแล้วก็สิ ใส่ลอกดึงขึ้นพี่น้อง ตั้งบ่ยากครับ พนักงานก็บ่หลายครับ3 4 5 6 1 2 3 1 2 3 4 5 6พนักงาน6คนครับ ตั้งไว้ที่6คนพี่น้องตั้งแบบง่ายๆครับ <laughs> คนก็มาเที่ยว มาย่างมาเที่ยวซื้อสินค้าเนาะครับเนาะ ตั้งแบบง่ายๆพี่น้องตั้งแบบง่ายๆ ตั้งเสาขึ้นแล้วก็สิซักลอกขึ้นเนาะครับเนาะ ก่อนสิมาเป็นเวที เริ่มแรกก็คือแบบนี้แหละพี่น้อง ตั้งเสาขึ้นก่อน เอาระหว่างคอนวอยตั้งเวทีอยู่ก็ พี่น้องเข้ามารับชมคลิปก็ขอบุญขอบคุณพี่น้องหลายๆครับฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามในเด้อพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปครับ เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปดีๆ แล้วก็เป็นกำลังใจให้บ่าวกะสัยทำคลิปเนาะพี่น้องเนาะ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่น้องจักคนแหน่ครับ บ่าวกะสัยมักม่วนพี่น้อง กดที่กระดิ่ง เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปดีๆเด้อพี่น้องเด้อ ตั้งเวที6คนครับตั้งแบบง่ายๆพี่น้อง เอา เดี๋ยวเสร็จผมสิมารีวิวให้พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อนึงนะครับเนาะขอบคุณพี่น้องหลายๆครับที่เข้ามารับชมครับ คลิปหน้ายังพ้อกันใหม่เด้อพี่น้อง เดี๋ยวตั้งเวทีเสร็จ พบพ้อกันคลิปหน้าครับ